I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับ อยู่กับช่อง CEOดั้มซิ่งอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ปุ๊กนะครับทุกคนนี่นะครับกับเจ้าซูมิโตโม่นะครับ เอส เอช หนึ่งสามศูนย์นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราก็จะทำทางลงไปนะครับทอยดินนะครับทุกคน งานทอยดิน งานอะไรไม่รู้ครับเรียกตอนนี้เรียกครึ่งวันนะครับทุกคน นู่นนะครับนู่นกองดินอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้เราก็จะทำทางลงไปก่อนนะครับ ไม่ใช่รถหนักขึ้นทางชันแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้คือทางลดลงเฉยๆนะครับ งานเยอะจริงๆครับอาจารย์ปุ๊กนะครับ ทุกคน มีงานทุกวันนะครับ วันนี้เรามาทำงานกันที่เขื่อนโกโก้นะครับทุกคน ถ้าคนที่ติดตามคลิปนี้อยู่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะรู้จักนะครับ ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งมาถึงเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า จะเป็นงานขุดทอยดินอะไรยังไงไม่รู้ครับตรงนู้นนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งครับทุกคน <laughs> ก็ตามใจอาจารย์ปุ๊กหน่อยครับ ต้องการรถแล้วก็มานะครับ น่าจะปรับนานะครับทุกคนตรงนั้นนะครับ ดูเดิมมีรอยแมคโครอยู่แล้วนะครับ ตรงนั้น อืม มาครับทุกคน โอ้โหอันนี้ โอ้โห เอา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 ลงชันมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห ลงแบบนิ่มๆครับทุกคน ลงแบบนิ่มๆเลยนะครับ คิดตอนคิดแต่ตอนขาลงนะครับทุกคนขาขึ้นยังไม่ได้คิดนะครับ แต่เราก็ไม่เป็นไรครับทุกคน แมคโครอยู่ใกล้นะครับ ดันอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เรา กำลังลงมาประจำ ที่จะขุดดินถมดินแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้จะถมอะไรนะครับนี่นี่ เดี๋ยวต้องรอ อาจารย์ปุ๊กมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ อันนี้ก็จะลื้อคันนาออกนะครับทุกคนเดี๋ยวรถจะให้รถวิ่งนะครับ อาจารย์ปุ๊กนี่ฝีมือดีนะครับทุกคนขุดทรงขุดสระอะไรแบบมีแต่คนชอบนะครับ แมคโครคันอื่นนี่จอดกันนะครับอาจารย์ปุ๊กนี่ รับคิวงานทีได้เป็นเดือนๆนะครับทุกคนกว่าจะจองคิวกันได้นะครับ โอ้ แบบนี้ต้องแนะนำให้ออกแมคโครซะแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้องลงไปคุยไปอะไรก่อนนะครับทุกคนว่า จะให้ดัมจุดไหนจุดไหนนะครับ เอา หรือว่าจะเริ่มเลยหรือยังไง เดี๋ยวผมจะลงไปดูก่อนนะครับทุกคน เออขุดอย่างจะได้นี่ ยังดูไม่ออกเลยครับทุกคน <laughs> จะขุดอะไรยังไงนะ ซูมิโตโม่นี่ก็ใช้ดีนะครับทุกคน ตั้งแต่เห็นเอ่อ เซเบิมซื้อมานี่ก็ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่าย ถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับทุกคนที่เหลือก็รักษาตามอายุการใช้งานนะครับเปลี่ยนกงเป็นกองนะครับ แต่ระบบไฮโดรลงไฮดรอลิกอะไรต่างๆ พวกตัวเดินตัวเดินอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้ดีเหมือนกันนะครับทุกคนจากที่คุกคีกันมานะครับกับแมคโครตัวนี้ รื้อรื้อหมดเลยนะครับทุกคนคณงคนา ยังไม่รู้ยังดูไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ เสร็จจากงานทอยดิน หมู่บ้านห้วยบงเมื่อวานก็มาต่องานนี้เลยนะครับแมคโคร ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับ เสียงเครื่องก็ยังเงียบอยู่เลยครับทุกคน เอารื้อ รื้อให้หมด อ๋อผู้กี่มีดังนิดหน่อยครับทุกคน <laughs> อ๋อยกท่อนะครับทุกคน ก็จากที่ได้เอ่อ เข้าใจงานแล้วนะครับทุกคน เราก็จะ ย้ายดินนะครับทุกคนจาก ตรงนั้นนะครับตรงจุดแมคโครอยู่นะครับทุกคน ตรงหลังรถผมนะครับขุดลอกคลองคันนามานี่นะครับทุกคน นี่ย้ายนี่นะครับตรงนี้นี่เนี่ยขุดเอาออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ เราก็จะเอามาเทตรงนี้นะครับทุกคน นี่ตรงนี้นะครับ ตรงอาจารย์ปุ๊ก เอ่อรื้อคันนาให้เราเนี่ยนะครับเนี่ยเทตรงนี้นะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับจนกว่าดินจะหมดนะครับทุกคน ก็ทางเจ้าของว่าน้ำไม่ไหลมาทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ปุ๊กจะ บังคับน้ำยังไงนะครับ ทุกคนให้กับเจ้าของที่นะครับ แต่เราก็ทำงานทอยดินนะครับ ทุกคน เอาทำตามเขาว่านะครับ ก็อย่าลื้อออกทั้งหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ ตรงถึงนู่นเลยนะครับนี่ ตรงมุมตรงนู้นนะครับ ผมก็นึกว่าวันนี้ว่าจะพักแล้วนะครับ ทุกคน เพราะเพิ่งเสร็จจากงานทอยมาเมื่อวานนะครับ ทำงานเป็นเดือนนะครับ ทุกคน ไม่ได้หยุดเลยนะครับ วันนี้อาจารย์ปุ๊ก ให้มาช่วยงานอีกนะครับเอา ตอนนี้น่าจะทำแท่นอยู่นะครับทำแท่นยืนอยู่นะครับ ก็จะเริ่มขุดตั้งแต่ตรงนู้นมานะครับ ทุกคน ก็ขุดถอยหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกคน <laughs> ก็โอเคอยู่ครับทุกคน ดินแบบนี้แข็งเป๊กนะครับนี่นะครับ นี่ ไม่ยุบแน่ๆนะครับนะไม่เจอหลุม หลุมน้ำหลุมอะไรนะครับ ทุกคน ลมก็ไม่มีเลยครับทุกคน นี่เรายืนอยู่กลางแดดเลยนะครับนี่ ตอนแรก เจ้าของเขาจะให้เอ่อขนย้ายดินตั้งแต่ตรงนู้นนะครับนี่ตรงตัวหน้ารถผมเนาะ ย้ายมาเฟี้ยง มาวางตรงนี้นะครับทุกคน <laughs> กี่วันจะเสร็จครับนี่ นะครับ มันต้องใช้รถนะครับ ทุกคนต้องใช้รถในการขนนะครับทอย นี่ก็ทำแท่นนะครับนี่ ตามความเข้าใจของผมนะครับน่าจะเป็นแท่นยืนแมคโครนะครับแล้วก็ขุดถอยหลังมานะครับทุกคนขุดถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมืองนะครับ ตรงนี้เป็นเหมืองน้ำแล้วนะครับ ของชลประทานนะครับทุกคนเอามา ลงตรงน่าจะต่อเป็นการลักน้ำนะครับ ลงมาที่ตัวเองด้วยนะครับ ทุกคนแบบนี้นะครับ มีที่ดินมีน้ำถึงอย่างนี้ก็สบายเลยนะครับ ทุกคนปลูกการเกษตรได้นะครับ น้ำก็ไม่ต้องได้สูบนะครับ ทุกคน ไปทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ ดินเต็มแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้อง ให้ อาจารย์ปุ๊กนะครับ มา เกลี่ยดินลงก่อนนะครับ ทุกคน เพราะว่าเขาจะให้ถมแค่ช่วงบริเวณนี้เฉยๆนะครับเวิร์กนี้นะครับ ตอนนี้เราเต็มแล้วก็ แม่โคเกลี่ยก่อนแล้วเราก็ ถอยมาดั้มใหม่นะครับ ทุกคน อันนี้น่าอยู่ประมาณสัก สิบกว่าเที่ยวมั้งครับทุกคนเนี่ยเต็มแล้วครับ <coughs> ตรงนี้น่าจะเอาเป็นนาอีก นะครับ ขยายนาออกไป นี่ครับทุกคนตรงนี้นะครับ กองย้ายไปตรงนี้ เรียงมาตรงนี้นะครับ เสียงเงียบนะครับ เจ้าซูมิโตโม่นะครับ นี่ทำทางจะให้ลดลงไปมากทุกคน ได้หมดครับ ยังไงก็ได้ขอให้มีทางลงไปนะครับ บางพื้นที่ก็ฝนตกกันแล้วนะครับทุกคนทำงานก็ <coughs> แย่งฟ้าแย่งฝนนะครับ อันนี้ก็วันๆเหมือนกันนะครับทุกคนบรรยากาศวันนี้ก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวเดี๋ยวครึ้มนะครับ ลดลงไปข้างล่างแล้วก็ <coughs> ต้องมาดัมข้างในแน่ๆเลยทุกคนนี่นะครับ วิ่งนานๆแบบนี้ไม่กลัวครับทุกคนนะครับ เรียบหมดแล้วครับทุกคน มันเรียบนะครับมันไม่มีขี้ป่าขี้ทงขี้ไถนะครับทุกคน มันเรียบหมดนะครับ <coughs> เดี๋ยววิ่งได้สบายมากทุกคน เอารถคนข้างบนได้ลากกันแล้ว ลากจูงกันแล้วทุกคนนะครับ โตโยต้าฮีโร่นะครับทุกคนลากอีแตนนะครับนี่ ข้างบนนะครับ โอ้ โอ้ทุกคนอันนี้ผมต้องขออภัยนะครับทุกคนตอนแรกว่าจะให้ เอ่อขุดตรงนี้เปิดตรงนี้ออกหมดเลยนะครับไม่ใช่นะครับทุกคน แค่ลอกตรงนี้นะครับเพราะมันมันมูลขึ้นมานะครับทุกคน ดินมันมูลขึ้นมานะครับ ดำลุ่มขึ้นมาใช่ป่ะ โอเคโอเค <coughs> นี่นะครับทุกคน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะด่านะครับผู้ชมจะด่าผมนะครับทุกคนเนี่ย เอ่อเขาก็มันมูลขึ้นมานะครับมันตื้นเก็บน้ำได้น้อยนะครับทุกคน เราออกไปถึงถึงนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ทำงานต่อนะครับ ผมว่าจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนสักจุดหนึ่งนะครับทุกคนที่แบบ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ทุกท่านได้ชมกันดูนะครับแบบข้างนอกนะครับ ครับทุกคนอันนี้ก็เอาดินมากองเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่นะครับ เรา เอาดินมากองข้างล่างนะครับทุกคนก็ให้แมคโคร มาเกลี่ยอีกนะครับเพื่อน่าจะขยายขยายคันนามานะทุกคน เอาดินจากตรงนู้นนะครับเอามาทำเป็นคันนาตรงนี้นะครับทุกคน เพื่อที่จะต้องการน้ำ ไว้ใช้ตอนหน้าฝนนี่ ตอน ทำนากันนะครับ ดินหมดแล้วครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราดูต่อไปว่าจะ ทำยังไงต่อนะครับ <coughs> แล้วเราจะออกทางไหนครับทุกคนตอนนี้ ทางลงเราเมื่อกี้ เป็นร่องน้ำไปแล้วนะครับ เสียงนี่เข็ดฟันเลยครับทุกคน <laughs> ตอนเดินนะครับ ก็ซูมิโตโม่นี่ก็ประหยัดน้ำมันดีนะครับทุกคนใช้ดี ตักใส่รถก็ประมาณห้าหกตักนะครับงานเที่ยวนะครับงานเหมาก็ประมาณแปดเก้าตักเงี้ยนะครับแล้วแต่อุ้มไม่อุ้ม ก็ถือว่ากำลังดีนะครับทุกคนเหมาวันละหมื่นกว่าบาทหมื่นสองนะครับ รุ่นกำลังพอดีเลยนะครับทุกคน รุ่นนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณสักสองสองล้านสองล้านแปดสองล้านเก้านะครับทุกคนสองล้านนะครับสองล้านแปดสองล้านเก้ารุ่นนี้นะครับ ใช้ดีนะครับทุกคนแนะนำครับ <coughs> ซูมิโตโม่นะครับ อ่า control สวิงนะครับ อ่าฝั่ง ฝั่งซ้ายมือนะครับ โยกไปข้างหน้าแล้วโยกไปถอยหลังนะครับทุกคน โยกไปข้างหน้าก็สวิงซ้ายโยกมาข้างหลังก็สวิงขวานะครับ ส่วนอ่า control ข้างขวาก็ปกตินะครับคว่ำปุกกี่ไงปุกกี่แล้วก็ยืด arm boom arm นะครับทุกคน ยืดหดนะครับก็เหมือนกับ ทุกคันนะครับ ส่วนสวิงนี่จะไม่เหมือนกันนะครับกับเหมือนเหมือนกับแคทนะครับไม่เหมือนแคท ที่ที่สวิงซ้ายขวาใช่ไหมครับทุกคน ตอนนี้ก็ดินน่าจะหมดแล้วครับทุกคนก็เหลือแค่นะครับอาจารย์ปุ๊ก เกลี่ยดินนะครับทำเป็น นาอีกอีก อีกปั้นอีกนาหนึ่งนะครับทุกคน <coughs> มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อไม่ให้พลาดอ่าพลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าจะไปทำคลิปที่ไหนอีกนะครับทุกคน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ